เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นการเปิดไพ่สุ่มพลังงานอ่านตามหน้าไพ่ ไม่ได้มีการไหว้ครู หรือทำพิธีกรรมใดๆ เพื่อขอเปิดดวงชะตาของผู้ใดทั้งนั้น ดังนั้นเนื้อหาอาจจะตรงสำหรับบางท่านเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น subscriber ของช่องอยู่แล้ว หรือว่าคุณจะเป็นผู้ชมใหม่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ค่ะเมย์จะมาเปิดดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะ ขอให้เดือนเมษายนนะคะ ใจดีกับคุณ แล้วก็ขอให้เป็นเดือนที่คุณจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ คลิปนี้นะเมย์จะเปิดออกเป็นการงานการเงินความรัก part ของคนโสดแล้วก็ part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเปิดออกเป็นสี่หัวข้อให้กับคุณนะคะ ผู้ชาวราศีพฤษภนะ ก็ช่วงนี้อะค่ะเมย์ค่อนข้างที่จะทำคลิปน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เป็นเดือนที่ งานมีเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ ฮอตมาก <laughs> โดนดึงตัวตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนมีนามาจนถึงปลายเดือนมีนาแทบจะไม่ได้พักเลยนะคะ ก็เลย ขอให้เดือนเมษายนเป็นเดือนที่เมย์จะได้พักแล้วนะคะ ทุกคนก็ อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะคะ ในเดือนมีนาคมที่ผ่านๆมาเนาะก็อย่าว่ากันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงการงานนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภในบางท่านนะมีโอกาสสูงมากเลยค่ะว่าคุณจะได้ทำงานใหม่ๆ พบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้เดินทางด้วยอะ เดินทางไปทำงานในที่ใหม่ๆ ได้รับโอกาสใหม่ๆ จากการทำงานของคุณนะคะ คุณอาจจะได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ในบางท่านคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ ในบางท่านคุณอาจจะได้พบเจอกับเส้นทางรายได้ใหม่ โอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ ในด้านของการงานเนี่ย เมย์มองว่าในเดือนเมษายนนี้ค่ะ การงานของคุณจะทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆ ชาวราศีพฤษภ มันเกิดจากการที่คุณนะคะ ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนะ ในบางท่านคุณอาจจะตัดสินใจนะคะ เปลี่ยนงานนะคะ จากงานที่มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอ่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าทำงานเดิมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็ความก้าวหน้าน้อยอะค่ะ ชาวราศีพฤษภในบางท่านเลยตัดสินใจที่จะย้ายงานหรือว่ามองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ แล้วก็บางท่านคุณอาจจะรับโอกาสใหม่ๆนะคะ จากการทำงานหรือว่ามีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณนะคะ อืม ชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนนะคะ เมย์มองว่าการงานของคุณน่ะจะค่อนข้างดีทีเดียวเลยค่ะ อืม ไพ่ขึ้นค่อนข้างที่จะสูงมากสำหรับชาวราศีพฤษภในบางท่านนะคะ ก็คือคุณอาจจะมีโอกาสได้ย้ายงานอะในเดือนเมษายนเนี้ยคุณอาจจะย้ายงานไปทำงานจากที่ใหม่ๆที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่า มีโอกาสเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของการเงินคุณอาจจะได้เงินที่มากกว่านะคะ จากการทำงานจากที่ใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาชีพเสริมของคุณเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะปังมากๆเลยอะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ มันค่อนข้างที่จะปังมากๆ ไม่ต้องพูดแบบนี้ว่าการที่คุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเลือกไม่ผิดอะ รู้สึกว่าฉันมาถูกทางแล้ว จริงๆแล้วฉันมาถูกทางแล้ว การตัดสินใจของฉันนี่มันถูกแล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกแบบนี้นะ คุณชาวราศีพฤษภ ในเรื่องของการงานนะคะ ดีนะสำหรับสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ จากหน้าไพ่อาจจะมีเหนื่อยบ้างแหละ เป็นเรื่องปกติค่ะในเรื่องของการงาน แต่ว่าการเงินเนี่ยคุณรู้สึกว่าผลตอบแทนมันดี แล้วก็ในเรื่องของสภาพแวดล้อมความสุขอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้นะคะ คุณชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายน การงานของคุณค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยอะค่ะ แต่เมย์ก็ไม่ได้บอกนะว่ามันไม่ มันไม่เหนื่อย มันเหนื่อยจากหน้าไพ่ มัน มันมี มัน มันมีแบบเหนื่อย แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบ โอ้โห เหนื่อยแบบ เหนื่อยแล้วแบบทุกข์ใจ เหนื่อยแล้วแบบท้อใจ มันเป็นความเหนื่อยที่คุณรู้สึกว่า เออ มันคุ้มค่า มันคุ้มเหนื่อยอะ มันคุ้มเหนื่อยสำหรับคุณนะคะ คุณชาวราศีพฤษภนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของการเงินของคุณกันนะคะ คุณชาวราศีพฤษภนะ เดี๋ยวเมย์ขอเก็บไพ่สักครู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อการเงินของคุณกันนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ขอดูการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนหน่อยนะคะ อืม ฮั่นแน่ ชาวราศีพฤษภคะ คุณอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างในหัวใจของคุณ มีความอยากได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มีกิเลสค่อนข้างเยอะนะ คุณชาวราศีพฤษภนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นตัดได้ตัดนะคะ ตัดได้ตัดนะ เมย์มองว่าในเดือน เอ่อ เมษายนนี้ค่ะ การเงินของคุณเนี่ย อย่างกับที่เมย์บอกว่าอะไรตัดได้ อยากให้คุณตัดนะ ถ้าคุณตัดสิ่งของฟุ่มเฟือยออกได้ค่ะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นเนี่ย ถ้าคุณตัดออกได้เนี่ย มันจะดีกับคุณนะ คุณจะอาจจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าการเงินเนี่ยมัน smooth มากขึ้น ในบางท่าน คุณอาจจะได้รับเงินนะคะ จากที่ใหม่ๆด้วยอะนะ อืม ชาวราศีพฤษภ ไม่ห่วงในเรื่องของความอยากได้ของคุณ ต้องพูดแบบนี้ว่ามันเป็นความอยากได้ของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ อยากได้นั่นจังเลย อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ หรือว่าใกล้ๆเงินเดือนจะออกเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะซื้อนั่น อยากจะซื้อนี่ อยากจะซื้อนู่นนั่นนี่ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ย ไพ่อะค่ะ เขาแนะนำให้คุณนะ เลือกสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้อะค่ะ อยากให้คุณตัดทิ้งนะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นกับคุณมากๆอะค่ะ อยากให้คุณตัดทิ้ง แล้วก็ให้จ่ายในเรื่องที่สมควรจ่าย แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญสำหรับคุณนะคะ คุณชาวราศีพฤษภนะ แต่จากหน้าไพ่เนี่ย ถ้าคุณตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกได้เนี่ย มันมีโอกาสที่การเงินของคุณจะ smooth มากขึ้น จะใช้จ่ายแบบชักหน้าถึงหลังได้ไหม ใช้ใช้คำนี้ได้ไหม แบบคุณจะมีใช้มีจ่ายอะค่ะ คุณจะแบบไม่ได้แบบเดือดร้อนในเรื่องของการเงินมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใช้จ่ายแบบเยอะเกินไป หรือว่าอยากได้นู่นได้นี่ หรือว่าซื้อนู่นนั่นนี่มากจนเกินไปอะค่ะ มันอาจจะทำให้คุณมีความเครียดได้นะ คุณชาวราศีพฤษภและสุดท้ายอะค่ะ คุณก็จะต้องทำงานเพิ่มขึ้น อืม อือฮึ ชาวราศีพฤษภในบางท่านนะในเดือนเมษายนนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องใช้จ่ายกับคนในครอบครัวนะสำหรับบางท่านนะคะ คุณอาจจะ ไปงานสังคมค่อนข้างเยอะ อาจจะแบบมีงานสังคมได้รับการเชิญนะคะ ค่อนข้างหลายหลายใบอยู่นะคะในในเดือนเมษายนเนาะก็อาจจะต้องอ่าเสียเงินสำหรับตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อย่างกับที่เมย์บอกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็ พักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเนาะเอาที่จำเป็นค่ะ เอาที่จำเป็นเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะในส่วนของการเงินของคุณนะคะ คุณชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะในดวงความรักค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องดวงความรักของชาวราศีพฤษภกันก่อนเลยนะ ขอเปิดดวงชาวราศีพฤษภค่ะ ความรักคนโสดในเดือนเมษายน อืม อืม ชาวราศีพฤษภคะเมย์มองว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แต่การมาของคนคนนี้มันทำให้คุณรู้สึกคิดมาก การมาของคนคนนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่า จะยังไงดีกับคนคนนี้ คุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากอะค่ะ การมาของคนคนนี้มันทำให้คุณรู้สึก เป็นทุกข์อะเมย์จะต้องบอกแบบนี้นะชาวราศีพฤษภ คนเก่าๆของคุณหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชาวราศีพฤษภเอาจริงคุณไม่ไว้ใจคนคนนี้เลยค่ะ คุณมีคำถามนะว่า คนคนนี้ แอบทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า หรือเขาเนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนไว้ลับหลังเขาหรือเปล่า การที่ชาวราศีพฤษภอะค่ะจะ เปิดใจให้กับคนคนนี้ค่อนข้างยาก การมาของคนคนนี้ทำให้ชาวราศีพฤษภเป็นทุกข์มาก อืม คุณมองคนคนนี้หนักมากเลยค่ะ คุณส่องคนคนนี้หนักมากเลยนะ คุณชาวราศีพฤษภเมย์มองว่าการมาของคนคนนี้อะค่ะ มันทำให้คุณน่ะหนึ่งเลยคิดมากสองเลยเครียดสามเลยเป็นทุกข์ การที่คุณจะเรียนรู้จักคนคนนี้อะค่ะ มันทำให้คุณน่ะค่อนข้างที่จะต้องระแวดระวังรอบคอบเข้าหาคนคนนี้แบบรอบคอบมากๆเลยอะเพราะคุณแค่รู้สึกว่าคนคนนี้ลับหลังคุณเนี่ยเขาทำอย่างอื่นไหม เขามีอะไรไหม หรือว่าเขามีความลับบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกกับคุณไหม การที่คุณจะเปิดใจให้กับคนคนนี้ หรือว่าการมาของคนคนนี้ค่ะ มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะ มีความกลัว แล้วก็แอบสงสัยว่าลับหลังคุณเนี่ย หรือว่าตัวเขาเนี่ยมีความลับอะไรกับคุณหรือเปล่า คือคุณอะแค่รู้สึกว่าเขามาดีหรือว่าเขามาร้าย ไม่ไม่รู้อะแต่คนคนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกเครียดมากๆเลยนะ คุณชาวราศีพฤษภ โอ้โห ชัดมากเลย คนเก่าๆของคุณนี่แหละ เขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคนคนนี้อะค่ะ เขาเคยสร้างบาดแผลที่ไม่ดี สร้างความทรงจำที่ไม่ดีให้กับคุณ หรือคุณนะคะ เคยมีความทรงจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักมา มันเลยทำให้ชาวราศีพฤษภในบางท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวความรักไปเลย ถ้าไม่ใช่คนเก่าๆในชีวิตของคุณกลับมานะ เมย์มองว่าคุณกลายเป็นคนที่กลัวความรักไปเลยค่ะ คุณกลัวการที่มีใครบางคนเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คุณค่อนข้างที่จะต้องคัดกรองคนเหล่านี้ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณหนักมากๆ เพราะคุณกลัวว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย คุณกลัวว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีความลับที่ไม่ได้บอกกับคุณ หรือว่าคุณกลัวว่าคนคนนี้จะทำให้คุณเสียใจ ชาวราศีพฤษภในบางท่าน คุณกลัวความรักไปเลยค่ะ สำหรับบางคนนะที่คนรักเก่าของคุณกลับเข้ามา ไม่บอกเลยค่ะว่าการกลับมาของคนเก่าๆในชีวิตของคุณเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกเครียดมาก เสียใจมาก เป็นทุกข์มาก มันเป็นการกลับมาที่ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่อะค่ะ มันเป็นการกลับมาที่ทำให้คุณรู้สึกว่ากลับมาทำไมอะไรประมาณเนี้ย กลับมาเพื่ออะไร ไหนเมย์ขอดูหน่อยว่าคนเก่าๆของคุณเนี่ยกลับมาทำไม อืม เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอะ <sighs> ชาวราศีพฤษภ เมย์จะบอกนะว่าการกลับมาของคนคนนี้อะค่ะ เขากลับมาเพื่อขอความรักจากคุณ เขากลับมาเพื่อรีเซ็ตความสัมพันธ์นี้ใหม่ เขากลับมาเพื่อชุบความสัมพันธ์นี้ให้กลับขึ้นมาใหม่ การไม่มีคุณในชีวิตของเขาเนี่ยมันแย่มากเลย เขาคิดถึงความรักของคุณ เขาคิดถึงความน่ารักของคุณนะ คุณชาวราศีพฤษภ มันเลยทำให้คนคนนี้ค่ะ อยากกลับเข้ามาเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคุณใหม่ แล้วการกลับมาของคนคนนี้เขาไม่ได้กลับมาเล่นๆนะ เขากลับมาแบบจริงๆจังๆมาก ก่อนหน้านี้คนคนนี้อาจจะไม่เคยสนใจความรักของคุณเลย ไม่เคยมองเห็นความรักที่คุณพยายามมอบให้เขาเลย แต่ณเวลาที่คุณหายไปจากชีวิตของเขา คุณไม่ติดต่อเขา ความสัมพันธ์นี้มันถูกแฮงเอาไว้ ความสัมพันธ์นี้มันได้ตายจากกันไปแล้วอะค่ะ มันทำให้คนคนนี้มารู้ใจตัวเองว่าเขาชอบคุณ เขารักคุณ และคุณเนี่ยคู่ควรที่จะ เป็นคู่ชีวิตของเขา คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะ แล้วเขาหาคนแบบคุณไม่ได้อะ มันเลยทำให้คนคนนี้ค่ะกลับมา แล้วกลับมาครั้งนี้นะ กลับมาแบบจริงจังมากทุกคน กลับมาแบบว่าถ้าไม่ได้คุณกลับไปอะไม่ยอม กลับมาแบบจริงจังมาก ไม่ไม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอะการกลับมาของคนคนนี้ การมาของคนคนนี้ มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียดมาก เป็นทุกข์มาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบจะอะไรนักหนาวะ <laughs> อะไรประมาณนี้แบบ จะอะไรกับเรานักหนาอะไรเงี้ย เรื่องมันก็จบไปแล้ว แบบจะกลับมาเพื่ออะไรประมาณเนี้ย ก็เนี้ยก็คือแบบคือความรู้สึกของชาวราศีพฤษภเลย เพราะคุณแค่รู้สึกว่าเขาจะกลับมาทำไมในเมื่อวันที่คุณคอยให้ความรักกับเขา คอยอยู่เคียงข้างเขา เขาไม่เคยสนใจความรู้สึกของคุณ ไม่เคยแคร์ ไม่เคยดูแล ไม่เคยให้ความสำคัญกับคุณ แต่พอมาวันเนี้ยที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันถูกแยกออกจากกัน คุณเริ่มที่จะทำใจได้แล้ว คุณเริ่มที่จะไม่ได้สนใจคนคนนี้แล้ว กลับมาทำไม แล้วกลับมาครั้งเนี้ยไม่ได้กลับแบบ เล่นๆนะ เขากลับมาแบบจริงจังมากทุกคน เขากลับมาแบบจริงจังมากเลยค่ะ แล้วไม่อยากจะบอกกับคุณอีกเรื่องนึงหนึ่งนะว่า การที่คนคนนี้อะค่ะ เขามาหาคุณ กลับเข้ามาหาคุณเนี่ย ไม่ใช่ว่าจู่ๆเขากลับเข้ามานะ เขาส่องชีวิตของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว เขามองชีวิตของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว เขามอง เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณ เขาส่อง เขาสนใจความรู้สึกของคุณเนี่ยมาสักระยะหนึ่งละ เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณเนี่ยค่ะ มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว เขาถึงตัดสินใจที่จะ เข้ามาหาคุณ ตัดสินใจที่จะ เข้ามาขอโอกาสครั้งนี้ใหม่กับคุณ คือการที่คนคนนี้ค่ะ เฝ้ามองดูคุณเนี่ย คือเขาแค่อยากรู้ว่าหนึ่งคุณมีใครไปแล้วหรือยัง ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง คุณมีแฟนใหม่ไปแล้วหรือยัง มีคนคุยใหม่ไปแล้วหรือยัง หรือว่าคุณมี เอ่อ partner ใหม่ๆ หรือว่าบุคคลใหม่ๆ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วหรือยัง พอเวลาที่เขาอะรู้ว่าคุณยังไม่มีใครเนี่ย มันเลยทำให้คนคนนี้ค่ะ ตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก ไม่ใช่ว่าจู่ๆเขาจะเข้ามานะ เขาคิดหลายครั้งแล้วหลายตลบมากค่ะทุกคน เขาคิดหลายตลบมาก เขานอนคิดเฝ้ามองคุณ ทุกอย่างอะ กว่าเขาจะตัดสินใจกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอีก จะประมาณนี้ค่ะคุณชาวราศีพฤษภนะ ในเดือนเมษายนเนี้ยมันมีเกณฑ์สูงมากที่คนเก่าๆในชีวิตของคุณเนี่ยจะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แล้วก็มาสร้างความทุกข์ใจให้กับคุณน่ะ แต่อย่างกับที่เมย์บอกไปว่าการกลับมาของคนคนนี้ค่ะ เขาไม่ได้กลับเข้ามาแบบเล่นๆ เขากลับมาเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณ แล้วก็ ชุบความสัมพันธ์นี้ให้มันกลับขึ้นมาใหม่ เขาต้องการที่จะรีเซ็ตความสัมพันธ์นี้ใหม่ แล้วก็ต้องการที่จะให้คุณนะคะ กลับเข้าไปในชีวิตของเขาใหม่ เดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาหน่อยค่ะ ราศีกุม ราศีตุล ราศีกัน ราศีสิงห์ ราศีเมษค่ะ ธาตุไฟเนี่ยเยอะ เดี๋ยวเมย์ขอไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ ไม่อยากรู้ว่าไพ่คำแนะนำอ่ะจะแนะนำกับคุณว่ายังไงคุณชาวราศีพฤษภ ไพ่อะเขาถามคุณว่าคุณอะพอแล้วหรือยังกับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ไพ่อะเขาอะอยากจะบอกกับคุณนะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง รู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกเศร้าไปนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะ การที่ คุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึก toxic อะการที่คุณ move on จาก ความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่ค่ะมันเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณมากๆแล้วการที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจแบบนี้อีกอะ คุณจะยอมรับคนคนนี้ไหม คุณต้องตอบตัวเองว่าคุณพอแล้วหรือยังหรือว่าคุณอยากที่จะลองกับคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งมันอยู่ที่ตัวคุณแต่จากหน้าไพ่นะที่เขาจะแนะนำกับคุณก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจของคุณเนี่ย มันบอกกับคุณอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณอ่ะคือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างสำหรับตัวเองคุณเป็นความรักให้ตัวเองได้คุณเป็นความสุขให้กับตัวเองได้ไม่มีที่ไหนที่คุณจะต้องไปแล้วก็ขอให้รู้ไว้นะคะว่าคุณน่ะเป็นคนน่ารักแล้วก็คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆเสมอ คุณสามารถที่จะเลือกสิ่งดีๆให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้คุณชาวราศีพฤษภ ถ้าเกิดว่าการที่คนคนนี้ค่ะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถูกใจแล้วคุณรู้สึกว่าไม่โอเคคุณสามารถที่จะ say no กับคนคนนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีได้รับความรู้สึกที่ดีได้รับการปฏิบัติที่ดีอะค่ะ ถ้าคนคนนี้ให้คุณไม่ได้คุณ say no ได้เลยค่ะแล้วก็บอกกับตัวคุณเองนะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คุณเป็นความรักให้กับตัวเองได้คุณเป็นความสุขให้กับตัวเองได้นะคะคุณชาวราศีพฤษภนะ ถ้าคุณไม่อยากที่จะลงไปเล่นในเกมนี้หรือว่าไม่อยากที่จะเสียใจเพราะคนคนนี้อีกแล้วอ่ะคุณสามารถที่จะพอ กับคนคนนี้ได้ค่ะคุณชาวราศีพฤษภอันนี้คือสิ่งที่ไพ่นะคะแนะนำให้กับคุณนะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ขอไปต่อกับ ความรักชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนเมษายนนะคะกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะ อุ้ย ไพ่ก็ลื่นมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะเดี๋ยวเมย์ขอดูสถานการณ์ของคุณกับเขาในเวลานี้หน่อยค่ะคุณจะได้เช็คด้วยนะว่าคลิปนี้เป็นของคุณไหมนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณก็ดูคลิปอื่นนะอย่าแบบไปซีเรียสนะคะ การดูดวงบนไพ่เอ่อการดูดวงบน YouTube อะค่ะ การดูดวงบน YouTube อะค่ะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณซีเรียสได้นะเอาจริง อย่าแบบไปซีเรียสเลยค่ะดูแบบสนุกสนุกดูแบบเป็น guideline ไปเท่านั้นน่ะนะคะ ไม่ต้องถามคุณก่อนว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยัง เขามีคนของเขาแล้วหรือยัง ไม่ต้องถามคุณก่อนแบบนี้นะคุณชาวราศีพฤษภ เพราะว่า ถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ มันมีเรื่องของ การที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย เมย์จะต้องบอกเลยนะว่ามันยาก โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันใน part ของคุณกับเขาแล้วกันเนาะ สถานการณ์ณเวลาเนี้ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ หนึ่งเลยมันทำให้คุณรู้สึกเครียด แล้วก็นอนไม่หลับคิดเยอะคิดมาก คุณเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าลับหลังคุณเนี่ยเขาทำอะไรหรือเปล่า หรือว่าเขาแอบไปคุยกับใครหรือเปล่า แอบทำนู่นทำนี่ลับหลังคุณหรือเปล่า ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะทำให้คุณน่ะค่อนข้างที่จะรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย คุณไม่ไว้ใจคนคนนี้เลย คุณไม่เชื่อใจคนคนนี้เลย คุณมีความรู้สึกเสมอเลยว่าลับหลังคุณเนี่ยเขาแอบไปทำอะไรหรือเปล่า หรือว่าเขาแอบไปทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณหรือเปล่า ความสัมพันธ์เนี้ยเนาะ คุณอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างที่จะหนึ่งเลย มีเสน่ห์ เป็นคนที่ มีหน้าตาดี แล้วก็เป็นคนฉลาดด้วย เป็นคนที่ แอบเจ้าชู้เบาๆ ต้องพูดแบบนี้ บาง บางท่านก็ไม่เบา <laughs> บางท่านก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรนะคะ ทีเนี้ยในความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันทำให้คุณนะคะ หาทางออกไม่ได้ เอ่อ มัน เมย์จะพยายามหนีคำว่า third party แต่ว่ามันหนีไม่ได้จริงๆ สำหรับในบางท่านนะคะ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว มีคนในครอบครัวของเขาอยู่แล้ว หรือว่าถ้าคุณเป็นตัวจริงเนี่ย เขาก็อาจจะมีตัวสำรอง จะประมาณนี้นะคะ ให้คุณไป กลับไปปรับใช้ในชีวิตของคุณเอาเองเนาะ จากหน้าไพ่ เมย์อยากจะบอกเลยนะว่า ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันมีบุคคลที่สาม คุณทำอะไรไม่ได้ค่ะ คุณแค่รู้สึกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ สิ่งเดียวเลยที่รั้งคุณไว้ นั่นก็คือความรัก สิ่งเดียวเลยค่ะที่รั้งคุณเอาไว้นะ นั่นก็คือความรัก เอาจริง ตัวคุณอะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ แล้วก็รู้สึกอยากหยุด ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้แล้ว แต่มันไปไม่ได้ มันทำแบบนั้นไม่ได้ มันเป็นแค่ความรู้สึกชั่วขณะของคุณเท่านั้นที่คุณรู้สึกว่าอยากหยุดอยากพอ แต่มันทำไม่ได้ มันยังทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันยังมีความรักอยู่ตรงนี้ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกเครียด แล้วก็รู้สึกไม่ไว้วางใจคนคนนี้เลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาทางออก ในปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะ คุณชาวราศีพฤษภ โอเค ถ้า energy นี้เป็นของคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าความรักในเดือนเมษายนของคุณจะเป็นแบบไหนนะ ขอดูความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนหน่อยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะคุณชาวราศีพฤษภที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากโสดละไม่อยากไปต่อกับคนคนนี้ละเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาทำตัวดีนะ เมย์จะมองไม่แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะกลับมาทำตัวดีขึ้นมาปฏิบัติกับคุณดีขึ้นคุณจะเห็นว่าเขาอะดูเปลี่ยนไปดูรักคุณมากขึ้นแล้วก็ทำตัวดีขึ้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้แล้วอยากที่จะแบบเป็นโสดแล้วอะค่ะคนคนนี้จะกลับมามอบความรักให้กับคุณจะกลับมาทำตัวดีขึ้นแหละคุณชาวราศีพฤษภ สุดท้ายแล้วอะค่ะคือตัวคุณเนี่ย จะไม่ได้ move on นะคุณก็จะต้องแบบกลับไปอยู่กับคนคนนี้เหมือนเดิมความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันยังไม่ได้ถูกตัดมันจะยังมีกันและกันอยู่ทีเนี้ยประเด็นเลยอะคือตัวคุณอะจะรู้สึกเหมือนทะเลาะกับตัวเองด้วยอะ คุณอะอยากโสดอยากที่จะแบบ อยู่เป็นโสดดีกว่าไหมอันนี้คือความคิดของคุณว่าแบบฉันอยู่เป็นโสดดีกว่าไหมหรือว่าแบบถ้าอยู่เป็นถ้าเกิดว่าอยู่เป็นโสดเนี่ยมันจะมีความสุขมากกว่าไหมแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเวลาที่คุณอยากที่จะ move on จากคนคนนี้เขารู้นะว่าคุณจะไม่อยู่แล้วแล้วก็แบบตัดสินใจที่จะแบบเลือกเป็นโสดแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้คนคนนี้อะค่ะ ทำตัวดีขึ้น เอาใจคุณมากขึ้น กลับมาปฏิบัติกับคุณ ดีขึ้นในแบบที่คุณรู้สึกว่า อุ๊ยเขาทำตัวดีขึ้นนะ คุณจะรู้สึกว่าแบบไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอะไรประมาณนี้ไม่เคยทำกับเราแบบนี้มาก่อนเลยอะในเดือนเมษายนเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดว่าอยากที่จะเป็นโสดละแล้วก็อยากที่จะแบบ move on จากคนคนนี้แล้วอะเหมือนตัวเขาอะค่ะรู้ทันเหมือนตัวเขาอะรู้ตัวว่าแบบเขาจะเสียคุณไปละเขาจะกลับมาทำตัวดีมากๆเลยค่ะจะกลับมาแบบปฏิบัติกับคุณดีมากดูแลคุณดีมากเป็นคู่รักที่แบบคุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีอะคนคนนี้จะกลับมาแบบกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ทันนะคะ เพราะว่า จากหน้าไพ่นะเมย์มองว่าคุณน่าจะให้โอกาสเขา คุณจะยังไม่ตัดคนคนนี้ทิ้งออกจากชีวิตของคุณหรอกค่ะ อืมในบางท่านนะเขาเปย์คุณหนักมากเลยอะ เขาเปย์คุณหนักมากเลยนะถ้าคุณเป็นตัวจริงนะอันนี้ถ้าพูดว่าคุณเป็นตัวจริงของเขานะเขาจะแบบทิ้งตัวสำรองแบบอาจจะไม่ได้สนใจตัวสำรองเลยอะเขาอาจจะแบบมาดูแลคุณมาให้คุณมาให้เวลากับคุณมาเปย์เงินให้กับคุณซื้อของนู่นนั่นนี่ให้กับคุณจะทำตัวดีมาก เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังแบบตัดได้ไหมมันตัดไม่ได้ค่ะมันจะยังคงมีกันและกันอยู่ในเดือนเมษายนนะมันจะยังคงมีกันและกันอยู่ค่ะทีเนี้ยตัวคุณน่ะจะอยู่ในสภาวะของคนที่แบบ ทำไมเขาทำตัวดีจัง จะ move on ก็แบบ โอ้ย คุณจะ move on อะคุณก็จะมีความรู้สึกที่แบบ เขาก็ทำตัวดีแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณ move on ไม่ได้อะจากก่อนหน้านี้ที่เขาอาจจะแบบทำเรื่องแย่ๆกับคุณ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเออถ้าแบบทำเรื่องแย่ๆแบบเนี้ย move on ไปเลยดีกว่า แต่พอเวลาเขากลับมาทำดีกับคุณอย่างเงี้ย คุณก็ใจอ่อน คุณก็จะต้องแบบให้โอกาสกับเขาอะไรประมาณนี้ค่ะคุณชาวราศีพฤษภนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณเนี่ย มันจะยังตัดกันตัดกันไม่ขาดนะ เมย์ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาหน่อยค่ะธาตุลมค่ะเมถุนตุลกุมนะถ้าราศีมีนค่ะ ราศีเมถุน ราศีพิจิกค่ะ และธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ เดี๋ยวเมย์ขอให้คำแนะนำหน่อยค่ะคำแนะนำ ให้จะแนะนำอะไรกับคุณนะ เอาจริงคุณชาวราศีพฤษภเมย์มองว่า ตัวคุณกับเขาอะจะยังตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะแบบกลับเข้าไปสู่โหมดเดิม กลับไปทำตัวเหมือนเดิมเนี่ย วันใดวันหนึ่งอะค่ะ เมื่อถึงเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยจะต้องแยกย้ายจากกันเนี่ย เดี๋ยวคุณกับเขาอะจะได้แยกย้ายกันเอง ทีเนี้ยค่ะไพ่คำแนะนำอะอยากจะบอกกับคุณนะว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาของคุณ มันถึงเวลาที่ถูกกำหนดไว้อะค่ะ เมื่อโชคชะตาของคุณเนี่ยกับคนคนนี้มันได้หมดวาระซึ่งกันและกันแล้วอะเดี๋ยวคุณจะได้เจอกับสิ่งที่มันเป็นของคุณ ได้เจอกับสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ
สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ